สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คมเพชรศิษย์สวัสดิ์เสือหรือว่าโชติบางแสน
ครับ ครับผม
ก็เข้าเวรแทนรณชัยแต่รู้ตัวก็ สักพักนะ
ใช่ครับก็รู้ตัวอยู่
แล้วก็ฟิตซ้อมรอรายการอยู่ด้วยได้ข่าวว่า
ก็ซ้อมรายการตลอดครับ
หลังจากไฟนี้จะไปญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ครับ
ก็เข้าซ้อมฟิตซ้อมรายการเราไม่มีรายการเราก็ยังซ้อมเลย
ครับผม
ก็เป็นนักมวยที่ซ้อมตลอด
ก็อยู่ค่ายเตรียมร่างกายไว้ตลอด
ยังไงบ้างรอบนี้ครั้งที่3ไปอีกหนึ่งสถานที่บอกว่า2ครั้งแล้วนี้นี่แพ้ที่ชลบุรีแล้วก็แพ้ที่ช่อง7ไว้รอบนี้ลงใต้เลย
ใช่ครับ ครับ
ยังไงบ้างสถิติลงใต้ของเรา
ก็ยังไม่เคยไปเลยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครับ
อ๋อมีแค่เพื่อนร่วมค่ายเราเคยไปเมื่อก่อนมีใครนะวันชัยน้อย
ครับ เมื่อก่อนมีวันชัยน้อยเพชรศิลาครับ
เรานี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ไปเกาะสมุยด้วย ก็ถือว่าเป็นนัดใหญ่ปฐมฤกษ์เลยของทางด้านของศึกรวมพลคนสมุย
ครับ ครับ
ถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ต ยังไงบ้างไฟนี้มีอะไรไปพร้อมที่จะแก้มือไหม
ก็ อาศัยลูกหนักๆแรงๆครับ พอพี่เขาเร็วเราก็เอาลูกหนักไปสู้ครับ
เข้าเวรแทนไม่มีปัญหานะ
ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็เพราะว่าเตรียมอยู่ค่ายตลอดครับ
ก็ต้องบอกว่า เราก็ซ้อมตลอดอยู่แล้ว
ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่น้องไฟนี้
ลูกพี่แจ้งมา126ปอนด์ครับ
ครั้งที่ตอนช่อง7เท่าไหร่
ก็126ครับ
ที่ชลบุรีเท่าไหร่
ชลบุรี
รอบนั้น
จำไม่ได้น่าจะ 100ประมาณนี้แหละ
จำไม่ได้ ก็น้ำหนักอยู่ประมาณนี้แหละก็ถือว่าเป็นครั้งที่3แล้วจะเป็นของเราสักครั้งไหม
ก็ ไม่กลัวครับ ก็ น่าจะ อยากแก้มือได้เหมือนกันขนาดรณชัยเราแพ้มาหลายครั้งก็ไม่ท้อครับ
เรากี่ครั้ง เราแพ้เราชนะกี่ครั้งตอนนั้น
แพ้มา3ครั้งครับ
เราก็มาชนะจนได้
ชนะจนได้ก็แก้เกมเอาชนะให้ได้ครับ
รอบนี้ก็มันต้องมีสักครั้งนะ ก็เราต้องแพ้มาแล้วก็ต้องหาวิธีมาแก้เกมเอา
ครับผม
ลูกไหนคิดว่าที่เราจะดูดีกว่าเขาในวันเสาร์นี้
ก็ลูกหนักๆนี่แหละครับ
ก็ต้อง
ลูกหนักลูกแข็งแรง
จังๆสักครั้งก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
22ครับ
22การฟิตซ้อมนี่ก็ดีอยู่แล้วแหละ
ครั้งที่2ก็เต็มร้อยครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่รอบนี้126
ประมาณ60กิโล
ก็ไปต่อยสุราษฎร์นี่ไปถึงนี่จะลดน้ำหนักหรือว่าชั่งแล้วผ่านเลยจะได้พักผ่อน
ก็ รอดูอากาศรอดูอะไรด้วยรอดูเดินทางด้วยครับ
เพราะ เราเดินทางไปก่อนอยู่แล้วนะ
ครับ
ฝากแฟนคลับ
ก็ฝากแฟนคลับ FC คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือคมเพชรโชติบางแสนด้วยครับ ก็วันที่ 13 นี้ถ่ายทอดสดทาง
ทีสปอร์ต
ทีสปอร์ตครับ ก็ฝาก FC คมเพชรช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
แผลโคราชทำงานไหม
แพ้โคราชต้องทำงานครับ
เราเนี่ยก็ชนะ หลังๆนี่ก็แพ้แค่วิวเนี่ยตอนนี้
ก็หลังๆก็มีชนะสมิงดำชนะรณชัยแล้วก็
ชนะ
มาแพ้วิวแล้วก็มาชนะธงน้อย
ธงน้อย ก็ถือว่ายังวิวอีกคนนึงถ้าเอาวิวลงนี่ก็ฟอร์มสวยหรูเลย
ครับ
โอเคน้องขอบคุณมากครับ